พ่อ ทำไมพ่อต้องมาทำเองอะจ๊ะ เจนนี่ไปไหนอะ
เจนี่ออกไปข้างนอก
ได้ไงอะจ๊ะ ก็หนูจ้างให้เจนนี่อยู่ดูแลพ่ออะ
พ่ออนุญาตให้เจนี่ออกไปเองนั่นแหละ พ่ออยากจะหัดดูแลตัวเองมากที่สุด จะได้ไม่เป็นภาระใคร
พ่อ หนูไม่เคยคิดว่าพ่อเป็นภาระเลยนะ
แต่พ่อคิด แล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วย ดอลลี่ พ่อรู้นะว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่พ่อพ่อลูกก็คงไม่ต้องไปเสี่ยง
ไม่เกี่ยวเลยนะครับลุงดอน เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะพวกนั้นมันเลวเองต่างหาก
ผมอยากหัดดูแลตัวผมเองครับ เพราะถ้า ท้ายสุดแล้วตาผมบอด ผมยังมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าผมทำอะไรไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ไปทำไม
พ่อ พ่ออย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะ พ่อก็ต้องอยู่เพื่อหนูไง
ดอลลี่ ที่ผ่านมา พ่อทำให้ลูกลำบากมันเยอะแล้ว เพราะว่าพ่อคิดแต่เรื่องตัวเองแล้ว แต่พ่ออยากจะเป็นพ่อที่ดี อยากอยู่กับลูก ไม่อยากจะให้ลูกต้องลำบากอีก
เข้าใจครับลุงดอน ดอลลี่ ทำตามที่ลุงดอนขอเถอะ ลุงจะได้สบายใจ
ก็ได้จ้ะ
เรียบร้อยนะครับคุณลุง ของที่จำเป็นต่างๆเราไว้ที่เดิมคุณลุงจะได้จำได้ ส่วนพวกของที่เราเขี่ยออกไปเป็นของเกะกะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ขอบคุณครับ
พ่อจ๊ะ ตอนนี้พ่อมองเห็นแค่ไหนแล้วอะจ๊ะ
พ่อพอเห็นแสงสว่างนะแต่ว่า ทุกอย่างยังเบลอๆอยู่
ใช้วิธีนับก้าวไหมครับช่วยได้
งั้น เรามาลองนับก้าวกันไหมจ๊ะ เดี๋ยวเริ่มจากประตูก็ได้จ้ะพ่อมา ตรงนี้อยู่ตรงเก้าอี้ใช่ไหม ค่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากประตูไปโต๊ะกินข้าว กลับหลังก่อนโอเค เริ่มนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าถึงแล้วนี่นี่ อ่า นี่จากประตูมาโต๊ะกินข้าวนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราลองเดินจากโต๊ะกินข้าวเนี่ยไปตักข้าว ไม่กลับกลับกลับ เริ่มนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า เก่งมาก
แค่ลุงดอนจำก้าวให้ได้แค่นั้นเองครับ
ไหนพ่อลองเดินกลับไปห้าเก้า ไปโต๊ะกินข้าวนะ
นับนะ นับนะ
หนึ่งสอง สาม สี่
สี่
ห้าเห็นไหม
ห้า ห้า
จ้ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณนี่เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของฉันจริงๆ
ตราบใดแสงความหวังจากวันพรุ่งนี้ยังมีให้ลอง ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ